สักเรื่องหนึ่งคือเรื่องความซื่อสัตย์ นะความซื่อสัตย์สุจริต นะถ้ามีในตัวนักเรียนตั้งแต่ยังเด็กอยู่นะคะก็จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีมีคุณธรรมนะคะการซื่อสัตย์สุจริตนี้นะคะเป็นคุณธรรมเบื้องต้นที่เราควรจะมีกันทุกคน นะคะจะทำให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองได้ นะ ความความสุจริตนะคะสุจริตจะมีอยู่สามประการด้วยกัน นะคะสุจริตก็คือสุจริตทางกายวาจาใจนะคะกายกายสุจริตก็คือเราไม่ไปหยิบไปจับหรือไปเอาสิ่งของของผู้อื่นมานะคะวจีสุจริตไม่พูดหรือว่าทำในสิ่งกล่าวคำที่ให้เพื่อนเจ็บใจ นะคะหรือว่า ไปกล่าวคำที่ต้องการเอาสิ่งของคนอื่นมาเป็นของเรานี่ก็เป็นวจีสุจริตนะคะถ้าเป็นอย่างนั้นก็ไม่ไม่ใช่คนดีแล้วนะคะกล่าวคำเช่นนั้น เราจะต้องรักษาไว้นะคะอีกอันหนึ่งก็คือมโนสุจริตก็คือใจ ค่ะมโนก็คือทางใจนะคะใจต้องคิดในทางที่ดีคิดในสิ่งที่ดีนะคะ ไม่คิดที่จะ เอาของคนอื่นนะคะไม่คิดหาทางที่จะได้สิ่งเล็กๆน้อยๆหรือแม้กระทั่งการทำข้อสอบไม่คิดที่จะลอกนะคะหรือลอกเข้าไปในห้องเพื่อที่จะให้ได้คะแนนเยอะๆอย่าคิดอย่างนั้นนะคะนั่นคือ เป็นทางแอบเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ถ้าถ้าในวัยเรานะคะมีความซื่อสัตย์ นะ มีความซื่อสัตย์สุจริต นะคะนักเรียนก็จะสามารถที่จะไปบอกไปสอนคนอื่นได้นะคะแต่ว่าเราก็เห็นมีหลายคนในโรงเรียนเราที่มีความซื่อสัตย์ นะคะจะเห็นได้จากอะไรบ้างจะเห็นได้จากที่ อะไรคะ เก็บเงินได้นะเก็บสิ่งของได้แล้วก็ไปแจ้งไม่เอาเป็นของตัวเองนั่นถือว่าเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริตนะคะไม่คิดที่อยากได้ของคนอื่นนะคะที่ไม่ใช่ของตัวเองถ้าใครอยากได้ของคนอื่น ก็ยับยั้งใจซะนะคะเอาคติธรรมข้อนี้เข้ามาคุณธรรมข้อนี้เข้ามาถ้าว่า ถ้าอยากได้จริงๆนะอยากได้จริงๆลองขอเขาซิเขาให้ไหมนะถ้าเขาให้นั่นคือคือเขาก็เป็นการการเป็นให้การให้ทานนะคะเขาให้ทานเรานะคะเราต้องการอย่างนั้นไหม นะคะ อ่าแล้วทีนี้เดี๋ยวครูจะมีนิทานเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ ในพุทธกาลนะคะมีเมืองอยู่เมืองหนึ่งนะคะมีพ่อค้าหาบเร่อยู่สองคน นะคะพ่อค้าหาบเร่สองคนนี้จะมีอุปนิสัยที่ต่างกัน นะคะ คนที่หนึ่งนี่จะเป็นเป็นคนที่มีนิสัยโอ้อวดข่มเหงนะคะฉ้อโกงนะคะคนที่สองนี่จะมีนิสัยอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็ซื่อสัตย์ นะสองคนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกัน นะขายสินค้าเหมือนกัน ก็ลงเรือลำเดียวกันไปขายค้าขายอยู่เมืองเมืองหนึ่ง ไปถึงเมืองเมืองหนึ่งนะคะก็เข็นรถแยกทางกันไปนะคะหาบเร่ไปขายคนละทาง คนหนึ่งก็ไปด้านหนึ่งนะคะไปไอ้เจ้าคนที่หนึ่งคนที่หนึ่งที่เป็นคนที่โอ้อวดก็ไปเจอบ้านบ้านหลังหนึ่งนะคะ บ้านหลังนี้สมัยก่อนนี้จะเป็นบ้านเศรษฐีนะแต่ว่าก็พวกคนผู้คนก็ล้มตายกันไปหมดนะคะเงินทองก็หมดไปตามกาลเวลาก็เหลือแต่ยายกับหลานคู่หนึ่ง นะคะทีนี้หลานพอเห็นรถเข็นแอบพ่อค้าหาบเร่มาขายก็จะมีพวกเพชรพลอยนะพวกพลอยกำไลแหวนนะคะข้าวของเครื่องใช้ในบ้านจิปาถะทั้งหมดเหมือนที่เราเห็นรถเร่ขายตามหมู่บ้านเราก็มีนะคะเสร็จแล้ว พอหลานเห็นกำไลก็อยากได้นะคะอยากได้กำไลก็ <coughs> ก็บอกยายว่า ช่วยซื้อให้หน่อย นะคะในสมัยก่อนนี่ถ้าไม่มีเงินซื้อนะคะถ้าไม่มีเงินซื้อก็ไปเอาสิ่งของในบ้านอะไรก็ได้เพื่อมาแลกสินค้าที่ในของพ่อค้าคนนั้นถ้าเขาตีราคาให้ได้กับสิ่งของที่ควรจะได้เขาก็ได้สิ่งของเหล่านั้นนะคะทีนี้ ยายยายก็ด้วยความรักหลานก็เหลือสมบัติชิ้นสุดท้ายก็คือถาดนะคะมีถาดใบเก่าๆใบหนึ่ง หลานก็วิ่งไปเอามาเอามาบอกว่าเอาเอาตัวเนี้ยมาแลกนะ มาขอแลกกำไรอยากได้กำไรมากเลยหลานตัวเล็กๆอยู่นะคะ อ่าพอไปแลกพอไปแลกพ่อค้าคนที่หนึ่งนี่ พอเห็นถาดนะคะก็เอามาสำรวจนะคะมาตรวจตราดูนะก็เอามือไปลูบนะคะไปขูดดูขูดก็เห็นเป็นทองคำนะคะเป็นทองคำในใจนะนะคะในใจนะอยากได้อยากได้ถาดนี้เป็นของตัวเองแต่ไม่อยากเสียสินค้าของตัวเอง ก็เลยโยนถาดทิ้ง <coughs> บอกว่าถาดใบเก่าๆไม่มีคุณค่าอะไร นะคะไม่มีคุณค่าอะไรสมควรที่จะได้ของของเขาไป นะคะเขาก็เลยโยนทิ้งโยนทิ้งหลานก็เสียใจนะคะไอ้ขณะที่โยนไปนี่ก็คือหลานก็ หวังแล้วนะคะว่าจะได้กำไรสักอันนะคะแต่เขาทีนี้เขาก็ทิ้งไป ก็ <coughs> คือไม่มีคุณค่าอะไรเลยแล้วก็เห็นรถหนีไปหลานก็เสียใจนะคะหลานเสียใจว่าแม้กระทั่งสมบัติชิ้นสุดท้ายเพื่อจะแลกได้กำไรอะไร กำไรอันนี้น่ะก็ยังไม่ได้ เสร็จแล้ว ก็ก็อยู่ได้สักแป๊บหนึ่งก็จะมีก็มีพ่อค้าคนที่สองมาอีกนะคะพ่อค้าคนที่สองเป็นคนที่ อะไรคะ ซื่อสัตย์อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะพ่อค้าคนนี้ก็มามาจอดมาจอดที่หน้าร้านหน้าหน้าบ้านของตาของยายกับหลาน ก็เห็นพอเห็นแล้วยายกับหลานก็ก็เห็นรถหาบก็รถเล่ที่ของของของเล่มาอีกนะคะ ก็เลยบอกก็มีสมบัติชิ้นเดียวนี่แหละหลานอยากได้กำไร นะคะหลานอยากได้กำไรข้อมือ แต่ว่า ไม่มีสมบัติอื่นนอกจากถาดนี้จะเอามาแลกได้ไหม นะแล้วก็จัดแจง หาน้ำหาท่าให้พ่อค้ากินนะคะต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดีนะคะ ทางพ่อค้าพอเห็นถาดก็มาดูนะคะมาดูเสร็จแล้วก็รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่มีค่าเป็นถาดทองคำนะคะถาดทองคำก็เลยบอกว่าเราส่งส่งถาดคืนให้ยายบอกว่าถาดนี้มีค่ามากกว่า สิ่งของทั้งหมดที่เขามีอยู่ณเวลานี้นะคะเขาไม่สามารถที่จะรับได้หรอก นะคะแต่แต่ยายยายก็เลยบอกว่าถึงจะอยู่ที่เขาก็ไม่มีค่าอะไรเหมือนกันเขาก็เลยบอกว่าให้ ให้เอาไปแล้วแลกกับกำไรให้หลานเขาเพื่อที่หลานหลานตัวน้อยนี่จะได้สิ่งของที่เขาอยากได้เท่านั้น ดังนั้นพ่อค้าคนนี้นะคะก็เลยก็เลยเอาสินค้าทั้งหมดให้ยายนะคะเพราะว่ามันมากกว่าสินค้าที่เขามีอยู่แล้วก็เอาเงินให้อีกนะคะเงินที่ในตัวเขามีนะอยู่ตอนนั้น นะคะก็เลยเอาให้พอให้เสร็จแล้วเขาก็ไปนะคะก็เอาถาดใบเดียวนะคะกับเครื่องชั่งที่เขามีไว้ทำมาหากินนะคะตาชั่ง แล้วเขาก็เดินไปเขาก็เขาก็จากไปนะคะไอ้พ่อค้าคนที่หนึ่ง ใจก็ไปแล้วไปแล้วก็ยังคิดอยู่ว่าจะกลับมาเอาถาดนี้ให้ได้นะคะมาเอาโดยที่จะไม่เสียของอะไรเลยกลับมา กลับมาบ้านหลังนี้อีก นะคะกลับมาก็เลยมาบอกยายว่าจะมาเอาถาด นะคะจะมาเอาถาดยายก็เลยเล่าให้ฟังว่า เขาให้พ่อค้าคนนี้ไปแล้วคนที่สองไปแล้วนะคะให้ไปแล้วแล้วก็เขาก็ได้สิ่งของที่เธอเห็นอยู่นี่แหละนะคะสิ่งของแล้วก็พร้อมกับเงินนะคะพ่อค้าคนนี้เกิดสติแตกนะคะเสียเกิดความเสียดายนะคะบ่นพึมพำไปเหมือนคนบ้านะคะไปถึงริมฝั่งแม่น้ำฝั่งแม่น้ำหันไปเห็นเรือเพื่อนนะคะเพื่อนก็ลอยเรือออกไปแล้วตัวเองก็ตะโกนเรียกเขาก็ไม่หันกลับมาตัวเองก็คือ โยนของกระจัดกระจายสติแตกไปแล้วก็ เกิดความเสียดายจนจน กระอักเลือดนะคะตายนะคะนี่ก็เกิดจากอะไรคะ ความโลภนะแล้วก็ความไม่ซื่อสัตย์ นะเพราะฉะนั้นความซื่อสัตย์นี้จะอยู่กับ ทุกคนได้นะจะพบกับความเจริญรุ่งเรืองนะคะ อย่างสุภาษิตของไทยเรานะคะ ที่มีไว้ว่าใครตอบได้บ้าง ความซื่อสัตย์ นักเรียนเคยได้ยินไหมคะซื่อซื่อกินไม่ อ่าซื่อกินไม่หมดคดกิน ไม่นานนะคะ สุภาษิตนี้หรือคำพังเพยที่ใช้ได้ตลอดเวลานะคะความซื่อสัตย์ถ้าเราซื่อสัตย์นี่ใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็เมตตาโตขึ้นไปทำงานนะคะ นะทำงานอย่างด้วยความซื่อสัตย์ต่อเจ้านายซื่อสัตย์ต่อนายจ้าง นักเรียนก็จะอยู่ได้นานถ้าคิดคดโกงนะหยิบเล็กหยิบน้อยคิดไม่ซื่อ เขาก็ไม่ให้เขาก็ไม่เลี้ยงนั่นก็คือซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานนะคะฝากไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ